ดีเจอยากแชร์กับจิตรภณุ ภูมิฉัฏฐ์มงคล
เอ่อคุณผู้ฟังครับเราสามารถติดตามกันได้นะครับในช่องทางไลฟ์ด้วยนะฮะทุกช่องทางของ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Trafficpro นะครับ Facebook Page X TikTok YouTube ในช่วงทุ่มหนึ่งจากนี้ไปนะครับก็เป็นช่วงกับ ดี เจ อยากแชร์วันนี้นะฮะก็จะคุยเรื่องของสโตรกนะครับสโตรกที่เราได้ยินข่าวของน้องตังๆนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคืออายุยังน้อยอยู่อ่ะหลายคนมีความเข้าใจว่าสโตรกอาจจะต้องแบบเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นนะครับแต่ว่าบางทีเด็กอายุแบบวัยรุ่นยังมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับก็เลยเป็นภัยที่ไม่ควรมองข้ามเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องนี้ขออนุญาตฝากแจ้งนิดนึงนะครับเรื่องของการจราจรท่านใดที่เดินทางอยู่แถวแถวแถวแยกพระรามเก้าสองฮะคือตอนนี้สัญญาณไฟที่เสียไปนะครับตอนนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อตอน หกโมงสี่สิบเอ็ด นาทีนะขอบคุณในพื้นที่ด้วยนะครับพอดีแจ้งข้อมูลมาล่าสุดกันเอาละครับมาดูกันเรื่องสโตรกในคนอายุน้อยนะครับเป็นภัยที่ไม่ควรมองข้ามวันนี้ต้องคุยกับคนนี้นะครับผมจะพาไปคุยกับคุณหมอเจตนะครับนายแพทย์เจต บุญยวงศ์วิโรจน์นะครับรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนะครับนครราชสีมานะฮะสวัสดีครับคุณหมอเจตครับ
สวัสดีครับผมคุณจิตรภานุ
สวัสดีครับคุณหมอก็
ครับผม
เห็นเห็นข่าวของคุณหมอออกมาเล่าเรื่องราวนะครับของสโตรกในวัยรุ่นอย่างกรณีน้องตังตังที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะคุณคุณหมอครับเดี๋ยวขอเรียกคุณหมอสรุปแบบน้องตังตังให้ฟังก่อนนิดนึงได้ไหมครับว่า มันมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะเพราะว่ามีหลายอาการเหมือนกัน
คืออย่างนี้ครับต้องต้องต้องเล่าให้ให้ฟังเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมเองเห็นข้อมูลที่แชร์กันในโลกออนไลน์เนี่ยมันมีหลากหลายมากมายเต็มไปหมด
ครับ
โดยที่อาจจะไปมองในแง่ของ เรื่องที่ว่าน้องตังๆเนี่ย เอ่อเป็นสโตรกหรือเป็นสโตรกอย่างเดียว
ครับ
แต่คราวนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเราเป็นสโตรกเนี่ย มันแบ่งออกเป็น หลายๆอย่างก็คือคำว่าสโตรกเนี่ยมันก็มีเส้นเลือดสมองตีบกับเส้นเลือดสมองแตกเนาะอันนี้อันอันนี้ก็คือเรียกสโตรกเหมือนกัน
ครับ
ถ้าเส้นเลือดสมองแตกเนี่ยก็คือความดันสูงเส้นเลือดเปราะบางอะไรก็ว่ากันไปหรือว่ามีโรคเลือดต่างๆนานา
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเส้นเลือดสมองตีบเนี่ยครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยทางการแพทย์เนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างอย่างที่หนึ่งก็คือเกิดจากการที่เป็นโรคประจำตัวเยอะๆเช่นเบาหวานไขมันความดัน
ครับ
อาการแบบนี้มันเหมือนท่อประปาที่มีคราบไขมันมีคราบเลือดที่มันไม่ดีก็คือเกิดจากการที่ไขมันมันมาเกาะรวมไปถึงกับเป็นเบาหวานมานานๆอะไรพวกนี้ครับเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็จะมีสูบบุหรี่มีเรื่องของเบาหวานมีเรื่องความดันมีเรื่องไขมันที่มันเยอะอันนี้ก็คือกลุ่มที่หนึ่ง
ครับ อืม ครับ
คราวนี้อีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่ากลุ่มที่อยู่ดีๆวันดีคืนดีมันเหมือนมีเศษ เศษหรือลิ่มเลือดเนี่ยอ่ะเรียกว่าลิ่มเลือดก็คือเหมือนท่อประปาที่บ้านเราเนี่ยอยู่ดีๆก็ไม่รู้มีใครไปใส่ผ้าอนามัยลงในถังชักโครกแล้วก็กดไปอ่านึกออกไหมครับ
อืม ครับ นึกออกครับ
อันนี้ก็เลยเกิดน้ำมันก็เลยเกิดท่อตัน พอท่อตันเนี่ยก็เลยเป็นอาการที่เรียกว่าสโตรกแบบการขาดเลือดอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้พอเรารู้แหละว่ามันมีสองสาเหตุสองอาการอย่างที่ผมพูดไปตอนแรกอาการแรกเนี่ยมันเกิดจากเบาหวานไขมันความดัน
อา อืม ครับ
แต่คราวนี้อาการที่สองอ่ะที่ผมบอกว่าเอ๊ะแล้วไอ้ตัวขยะหรือตัวพวกผ้าอนามัยหรือว่าอะไรที่มันไปอุดตันในตัวเส้นเลือดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นเรื่องของลิ่มเลือดหรือว่าพวกโปรตีนเก่าๆที่มันเป็นลิ่มก่อกันเป็นลิ่มเลือด ซึ่งสาเหตุของลิ่มเลือดตัวเนี้ยมีอย่างหลายสาเหตุนะครับ
อ๋อ ครับ
ซึ่งสาเหตุของน้องถ้าเกิดเราลองสรุปดูกันหลายๆสาเหตุเนี่ยก็คือว่าก่อนหน้านี้เขาเคยติดเชื้อในเรื่องของปอดอักเสบมาก่อนใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับใช่
แล้วก็ไปแอดมิดแล้วมีปอดอักเสบอยู่ข้างนึงมีน้ำในปอดแล้วต่อมาก็ลามไปที่หัวใจครับ
ครับ
ซึ่งการที่มันลามไปที่หัวใจเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของลิ้นหัวใจเนี่ยมันมีความผิดปกติได้
ครับ
ซึ่งภาษาหมอเนี่ยเราเรียกว่ามีเรื่องของตรงบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจแล้วก็ตรงลิ้นหัวใจเนี่ยอาจจะเกิดความผิดปกติที่เรียกว่า vegetative ก็คือว่ามันมีลิ่มเลือดหรือมันมีตัวแบคทีเรียเกาะกับลิ่มเลือดแล้วก็เกาะกับพวกโปรตีนทำให้ไอ้ตรงเนี้ยมันเกาะกับตรงลิ้นหัวใจ
อืม ครับ
ลิ้นหัวใจเนี่ยมันเป็นวาล์วคอยเปิดปิดครับมันเป็นเหมือนวาล์วประตูเปิดปิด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 เพื่อไม่ให้เลือดมันไหลเข้าไหลออก
ครับ
คราวนี้พอมันไปเกาะตรงนี้ครับวันดีคืนดีเนี่ยอีลิ้นหัวใจเนี่ยมันขยับตลอดเวลา
อา
นึกออกไหมครับ
นึกออกครับ
บางทีวันดีคืนดีพอมันขยับปุ๊บปรากฏว่าอะไรเอ้ามันดันทำให้อีตรงเนี้ยมันหลุดออกมา ซึ่งการที่ตรงเนี้ยมันหลุดออกมาเนี่ยมันก็เลยอาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของการที่เป็นลิ่มเลือดเนี่ยไปอุดตันตรงนี้ได้อันนี้ก็คือข้อที่หนึ่ง
อ๋อ
ข้อที่สองบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของลิ้นหัวใจที่เรียกว่ามันตีบหรือว่ามันรั่วอยู่แล้วตั้งแต่เกิด
อืม ครับ ครับอ๋อ
แล้วก็ร่วมกับการที่มีหัวใจเนี่ยมันเต้นผิดจังหวะ
ครับ
ปกติหัวใจเราจะเต้นแบบนี้ครับเราเคยได้ยินเสียงตอนเรานั่งดูหนังใช่ไหมครับก็
ครับ
ตึบตึบ
<chuckles>
ตึบตึบ
ครับ
ตึบตึบอ่าอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแพทเทิร์นอย่างนี้ไปตลอดแต่คนที่มีความเรียกว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยมันจะเป็นตึบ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 ซึ่งพอตึบตึบตึบเนี่ยไอตอนตึบตึบนี่แหละ
อือฮึ
มันอาจจะทำให้เกิดลิ่มเลือดเพราะว่ามันเกิดคือการตีปกติเวลามันตีมันตีกันมันตีกันเป็นจังหวะเดียวแต่พอมันเหมือนรัวกองเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดเรื่องของเลือดเนี่ยมันวนแล้วมันข้นขึ้น
อืม อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ทำให้เป็นลิ่มเลือดเนี่ยได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีของน้องเนี่ยคือเนื่องจากว่าน้องเนี่ยพูดคำว่ามีการฉีดยาละลายลิ่มเลือดตลอด
อืม ครับ ครับ
ซึ่งการฉีดยาละลายลิ่มเลือดตลอดเนี่ยถ้าเราสังเกตดูว่าคนที่เป็นสโตรกทั่วไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีใครต้องฉีดยาละลายลิ่มเลือดแต่ในกรณีที่เป็นยาละลายลิ่มเลือดเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีความผิดปกติที่ทำให้เขาเนี่ยต้องฉีดเพื่อเป็นการป้องกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเกิดจากการที่มีเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะด้วยก็ได้
อ๋อเอ๊ะขอขออนุญาตถามคุณหมอนิดนึงอย่างอย่างเคสน้องต่างๆนี่หมายถึงว่าที่เขาฉีดยาละลายลิ่มเลือดเนี่ยคือฉีดเป็นประจำหรือว่าฉีดตอนที่เขาแบบแอดมิทที่โรงพยาบาลฮะ
อ่าในคนอายุน้อย ครับผม เขาบอกว่าตอนที่เขาแอดมิทโรงพยาบาลเขาก็ฉีดแล้วก็ออกมาเนี่ยก็ฉีดต่อครับผม
อ๋อแต่ก็ก่อนก่อนที่จะไปรอนอนโรงพยาบาลก็ไม่รู้ว่าฉีดหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
อ่า ตอนก่อนไปนอนคือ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 จากข้อมูลเนี่ยไม่ได้พูดตรงนี้แต่แต่เราคาดว่าเขาต้องฉีดหลังจากการที่เขามีสโตรก
อืม ครับครับครับ
นึกออกไหมครับ
อืมนึกออกครับนึกออกอืมอืม
อ่าซึ่งเกิดจากลิ่มเลือดที่ไปนะครับ
ครับครับครับทีนี้เนี่ยคือพออาการของน้องต่างๆเนี่ยจากเริ่มต้นที่ปอดแล้วก็มาที่หัวใจแล้วพอจะเห็นความเชื่อมโยงกันแล้วล่ะจากที่คุณหมออธิบายเล่าให้ฟังนะครับว่ามันอาจจะเป็นแบบลิ่มเลือดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะทีนี้เนี่ย
ครับผม ครับผม
อาการอะไรยังไงมันถึงแบบส่งผลให้น้องแบบพูดไม่ได้คือจากข่าวที่ผมก็ตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ย
อ่าโอเค ใช่ครับ
น้องเขาจะพูดกับกดกดเรียกพยาบาลมาละแล้วก็จะคุยกับพยาบาลไอ้ไอ้คุยเนี่ย มันพูดไม่ได้มันพูดไม่ออกมันเพราะอะไรแล้วคืนนี้จะเขียนเขียนคิดว่าเราเขียนถูกให้พยาบาลอ่านอ่านไม่รู้เรื่อง
ครับ
<laughs> ว่าเขียนอะไรมาอะไรเงี้ยมันมันเกิดจากอะไรครับผม
อืม โอเค ผมว่าอย่างนี้ครับเดี๋ยวขอเล่าต่ออีกนิดนึงก่อนก็คือว่าไอไอไอการติดเชื้อเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยสิ่งที่พี่น้องประชาชนควรจะต้องรู้ก็คือว่าเวลาเราติดเชื้อปอดเนี่ยครับมันจะมีเชื้อตัวหนึ่งที่ชื่อว่าสเตปโตคอคคัส
อ่าเชิญฮะเชิญนะ
หรือว่าไอเชื้อที่มันเวลาไอเจ็บคอแล้วมันเจ็บตรงคอนี่แหละครับ
ครับ ครับ
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในเด็กหรือว่าคนโตเนี่ยก็อาจจะเจอได้ก็คือว่าสุดท้ายเป็นตรงนี้แล้วทำให้เกิดไข้ที่ชื่อว่าไข้รูมาติกซึ่งมันทำให้เกิดเรื่องของลิ้นหัวใจนี่แหละที่มันอักเสบแล้วก็ติดเชื้อได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีเนี่ยคือเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียหนึ่งตัวที่ชื่อว่าสเตปโตคอคคัสเนี่ยนี่คือข้อที่หนึ่ง
ครับ
คราวนี้ไปถามคราวนี้คุณกิตพานุถามต่อมาว่าเอ้ยคุณหมอทำไมมันมันผมเห็นไม่เคยได้ยินคนที่เป็นสโตรกแล้วก็อาการเป็นแบบนี้เลยอ่าถูกไหม
ฮะ ใช่
จริงๆแล้วเราจะเคยได้ยินว่าคนที่เป็นสโตรกคือไม่มีแขนแขนซ้ายแขนขวาอ่อนแรงขายืนไม่ขึ้นนะหรือพูดไม่ได้หน้าเบี้ยวต่างๆนานา
ใช่ครับ
คืออย่างนี้ครับเวลาเป็นสโตรกเนี่ยมันอยู่ที่ว่า area หรือว่าอีลิ่มเลือดเนี่ยมันลอยไปอุดตันเนี่ยตรงเส้นเลือดบริเวณไหนเพราะว่าเส้นเลือดที่หัวเนี่ยโอ้โหสมองเราเนี่ยมันแบ่งการรับรู้เนี่ยเอาเป็นหลายอย่างบริเวณส่วนหน้าก็ช่วยรับเรื่องของการรับรู้การเรียนรู้การทำกิจความจำต่างๆนานา
ครับ ครับ
คราวนี้เนี่ยเวลาไปโดนอยู่บางแอเรียเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของการที่เรียกว่ามันอาจเอ่ยปากออกมาไม่ได้
อ๋อฮะ
ผมเชื่อว่าเราคงเคยดูหนังจีนหรือว่าเคยดูหนังไทยเนี่ยที่แบบว่ารู้ทุกอย่างแต่พูดออกมาไม่ได้อันเนี้ยอันเนี้ยคืออาการเหมือนกันเลยก็คือว่าเกิดจากการที่ลิ่มเลือดเนี่ยไปอุดตันบริเวณที่คอยทำหน้าที่ตรงนี้หรือบางครั้งเนี่ย
ครับ
เขียนเป็นทุกอย่างเลยครับ
ครับ
เขียนกอไก่ขอไข่เขียนคำว่า help me please รู้แหละว่าต้องเขียนตัว H ยังไงตัว E ยังไง
อ่า
แต่มันเขียนออกมาไม่ได้เพราะว่า มันมันสั่งการออกมาไม่ได้เหมือนกันอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้เนี่ยมันก็จะเรียกว่าความผิดปกติของสมองแต่ละแอเรียแต่ละบริเวณเนี่ยก็จะมีสิ่งที่ผิดปกติแตกต่างกันไปอ่า
อ๋อ ครับ อืม เข้าใจแล้วนะครับ คือว่ามัน
คราวนี้ใช่
มันเป็นการไป ไปอุด อ่า ส่วนที่เป็นเลือด อ่า หลอดเลือดไปเลี้ยงสมองบริเวณนั้นที่ทำหน้าที่ในการควบคุมการ
ใช่ครับ
การพูดการเขียนอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เอ่อ
ใช่ครับ
แต่ แต่ว่าอย่างที่คุณหมอ คุณหมอเจตเล่าให้ฟังว่า โดยส่วนใหญ่เราจะเห็นว่า เออ คนที่แบบเป็นสโตรกมักจะแบบ เออ ฟุบลงไปเลย หรือว่าแขนขาอ่อนแรง ปากเบี้ยว หน้าเบี้ยว อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับผม
อัน อันนี้จะเป็นแบบหลักๆของมันใช่ไหม
คืออย่างนี้ครับ
อันนี้คืออาการ
ใช่
อาการอีกอันหนึ่งที่คิดว่าเราไม่ค่อยได้เห็นบ่อยเหมือนกันใช่ไหม ที่ปากเป็นแบบเออพูดไม่ได้
ใช่คืออย่างนี้ต้องบอกงี้ครับอาการที่บอกถึงสโตรกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในทางการแพทย์เนี่ยเราให้ท่องคำว่า B fast
ครับ
B boy นะครับก็คือ balance เดินตัวเซโน่นนี่นั่นตัว
ครับ
E ก็คือ eye คือ
ครับ
มองเห็นแล้วตาเบลอ F นี่คือ face face F นี่ face ครับ face นี่คือหน้าเบี้ยวปากเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยครับนะ
ครับ ครับ
A ก็คือ arm
ครับ
arm ก็คือว่าแขนขาอ่อนแรงนะหรือว่าชา
ครับ
แล้วก็ตัวสุดท้ายคือตัว S S สิงคโปร์ก็คือ
S ครับ
speech ก็คือพูดไม่รู้เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว
อืม อ๋อ
T ก็คือ fast ใช่ไหมก็คือ Thailand
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอแบบนี้ต้องรีบมาโรงพยาบาลภายในสามชั่วโมงเพราะว่าถ้าเป็นแบบลิ่มเลือดอุดตันใช้คำว่าถ้าเป็นแบบลิ่มเลือดอุดตันนะครับแบบน้องตังๆเนี่ยนะ
อืม ครับ ครับ
แล้วมาโรงพยาบาลแบบรวดเร็วภายใน สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ
ครับ
ต้องต้องใช้คำว่าแบบอุดตันนะครับไม่ใช่แบบเส้นเลือดแตกนะ
ครับ ครับ
ถ้ามาทัน สามถึงสี่ ชั่วโมงเนี่ยแล้วเขาฉีดยาสลายลิ่มเลือดหรือยาละลายลิ่มเลือดแบบรุนแรงเข้าไป
ครับ ครับ
มันมีโอกาสที่สมองเนี่ยจะกลับมาเป็นปกติได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหมือนที่น้องต่างๆเป็น
อื ม ครับ ครับครับ
เราเราก็เห็นเขาเขาพูดในช่องทางของเขาเนี่ยโอ้โหเหมือนคนปกติเลย
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะแต่ว่าอย่าลืมว่าคนพวกนี้กว่าจะผ่านชีวิตที่ พักฟื้นหรือกายภาพมาเนี่ยโอ้โห
ครับ
ผมว่าหนักหน่วงสาหัสสากรรจ์เหมือนกันนะครับ
อ่า แต่ว่าตอนนี้อาการของน้องต่างๆก็ถือว่าปกติแล้วใช่ไหมครับคุณหมอ
ผมเชื่อว่าเท่าที่นั่งฟังที่เขาไลฟ์ในช่องทางเขานะครับหรือเขาทำคลิปออกมาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละผมใช้คำว่าน่าจะแบบ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
<laughs> ครับ
ละอืม
ครับ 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 นะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ อย่างอาการของน้องต่างๆ ผมว่ามันเป็น เขาเรียกว่าเป็นอุทาหรณ์ แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับเด็กวัยรุ่นเหมือนกันว่า เฮ้ย อายุยังน้อยอยู่เนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นสโตรกได้ ที่เราคิดว่าจะแก่เท่านั้น จะอ้วนเท่านั้นนี่จะเป็นสโตรกอะไรเงี้ย เอ่อ
ใช่
วัยรุ่นก็เป็นได้เหมือนกัน ซึ่งคุณหมอก็อธิบายให้ฟังว่ามันเกิดจาก เอ่อ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะ
ครับผม
หลักๆคือลิ่มเลือดใช่ไหมครับ หมอเจต
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ไอ้ลิ่มเลือดเนี่ย
จริงๆ
ผมอยากจะให้คุณหมออธิบายแล้วก็ให้ความรู้กันนะฮะ
อืม
มันมีทุกคนไหมครับ แล้วก็ มันจะทำยังไงให้แบบไม่มีลิ่มเลือดหรือว่าให้มันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอ
อ่า โอเคจริงๆก็ต้องบอกงี้ก่อนครับคือเวลาการเป็นลิ่มเลือดเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในทางในทางทฤษฎีเนี่ยเราจะต้องคิดถึงคนกลุ่มแรกก็คือคนที่มีปัญหาเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ตั้งแต่ตอนต้น
ฮะ อ๋อครับ ครับ
ซึ่งคนพวกเนี้ยมันจะมีอาการยังไงบ้างใจสั่นใจวิวนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเฉพาะคนแก่คนอายุน้อยก็เป็นได้
อือฮึ ครับ
ซึ่งเราเรียกว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะเพราะฉะนั้นคนที่มีอาการใจสั่นหรือว่าแบบหน้ามืดหรือว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีมันหน้ามืดวะมันรู้สึกมันใจสั่นวะ
อ๋อ ครับ
ผมว่าแบบนี้เนี่ยคือ ต้องรีบมาตรวจเพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็คือการใช้ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือการติดมอนิเตอร์ตลอดเวลาเนี่ยก็ช่วยได้อันนี้คือข้อที่หนึ่ง
ครับ
ข้อที่สองนะครับแต่ว่าข้อที่สองที่เรากลัวกันเนี่ยก็คือคนไข้ที่เจอกันได้บ่อยก็คือว่าการกินยาคุมในกรณีที่ไม่ควรจะกินเออ
อ๋อ
อันนี้เป็นความรู้อีกอันหนึ่งนะครับเพราะว่าคนที่กินยาคุมแบบที่เรียกว่ามีเรารู้แหละว่ามันมีฮอร์โมนอยู่สองตัวแล้วก็คือเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรน
โอ้ <chuckles> ครับครับ
คนที่กินยาคุมที่มีเอสโตรเจนสูงนะครับในคนที่มีความเสี่ยงเช่นหนึ่งน้ำหนักตัวเยอะ
ครับ
สองคนที่ชอบสูบบุหรี่นะครับนะ
ฮะ
สามคนที่มีเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของหลอดเลือดต่างๆนานาหรือว่าภูมิคุ้มกัน
ครับ
โรคพุ่มพวงต่างๆนานาเนี่ย
ครับ
คนกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเกิดกินยาคุมแบบนี้แล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้เกิดเรื่องของลิ่มเลือดเนี่ยมากกว่าคนอื่นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้เนี่ยต้องระวังในการเลือกกินยาคุม
อ๋อ
ต้องไปเลือกวิธีการคุมการการกินยาคุมแบบอีกแบบหนึ่งคือแบบโปรเจสเตอโรนเด็ดหรือไม่งั้นก็ต้องไปเลือกแบบใส่ห่วงหรือใส่คอนดอมแทนเพราะไม่งั้นเนี่ยเจอมาหลายเคสนะครับที่
อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
กินยาคุมโอ้
ครับครับขอขออนุญาตให้คุณหมอเจตคือหมายถึงว่าคนที่กินยาคุมแล้วมีมีอาการอย่างที่คุณหมอว่าเนี่ยสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้ว
ใช่ครับ
มีอะไรอีกบ้างนะคอเลสเตอรอลสูงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
คน อ่าเราเราเราชอบพูดคำนี้เสมอครับคือว่าใครบ้างที่ไม่ที่ไม่ควร
อ่า
ไม่ควรคุมกำเนิดแบบยาคุมนะ
ไม่ อ่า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 
หนึ่งคนที่สูบบุหรี่เยอะๆสูบบุหรี่จัดๆใช่ไหม
ครับครับ
สองคนเรื่องความดันโรคเบาหวานนะครับ
ครับครับ
คนที่มีน้ำหนักตัวเยอะนะครับนะคนที่มีโรคเลือดโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับนะ
ครับ อือฮึ
หรือว่าคนที่มีก้อนที่ท้องหรือว่ามีความผิดปกติอย่างอื่นๆนะครับ
อือฮึ
ในกรณีแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเองเนี่ยด้วยความที่ประเทศไทยเราเองเนี่ยหาซื้อยาคุมง่าย
ใช่
นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเลือกยาคุมเนี่ยก็ต้องผมก็ต้องพูดต่ออีกว่ายาคุมไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ
นึกออกครับ ครับ
ยาคุมเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราง่ายแล้วเราก็กินแล้วก็ช่วยในหลายๆเรื่องการปรับฮอร์โมน
ครับ
แต่ว่าทุกครั้งที่เวลาจะเริ่มกินยาคุมเนี่ยผมคิดว่าเราเองเนี่ยควรจะต้องไปตรวจตัวเองให้เรียบร้อยก่อนว่าเอ้ยหรือไปปรึกษาหมอสูตินารีไหมหรือปรึกษาคุณเภสัชไหมว่า
อือฮึ
เราควรจะกินยาคุมแบบไหน
อืม
เพราะยาคุมเนี่ยผมเชื่อว่าคุณจิตรภณุเองก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมีแบบกี่แบบว่ามีแบบโปรเจสเตอโรนเด่นหรือว่าไอเอสโตรเจนเด่นเหรอ
<chuckles> ใช่
ซึ่งผมเชื่อว่าเราไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ฝากถึงคุณผู้หญิงทุกๆคนด้วยที่เวลาจะกินเนี่ยผมเชื่อว่าอย่าไปกินตามเพื่อนสั่ง
ครับ ๆ ๆ อ๋อ ครับๆ
อย่าไปกินตามเพื่อนบอกว่าเอ้ยตัวนี้กินแล้วดีตัวนี้กินแล้วไม่ค่อยมึนหัวตัวนี้กินแล้ว
อืม
ไม่อ้วนไม่อะไร
อ
ซึ่งบางทีเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเออเฮ้ยเราน่ะไม่เหมาะกับตัวนี้หรือเราเหมาะกับตัวไหนนะครับอืม
ืม ครับครับ ครับ เออ จะได้ป้องกันไว้เนาะ สำ สำหรับ เอ่อ คุณสุภาพสตรีที่
ใช่
ที่มีความเสี่ยงต่างๆ
ใช่ใช่ใช่
เหล่านี้ ก็ต้องแบบกินยาคุมเป็นประจำ อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องรู้ว่ามันมีโอกาสที่ทำให้เกิดลิ่มเลือด แล้วก็ลิ่มเลือดอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการเหมือนน้องต่าง ๆ ก็ได้ อย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่เลย
โอ้ ครับผม แล้วแล้ว
โอ้
ผู้ชายอะครับ ผู้ชายมี ก็ ก็มีแหละลิ
ผู้ชายผู้ชายนี่เน้นหนักๆเลยนะครับ
ครับ
สูบบุหรี่
อาครับ
ทั้งบุหรี่ธรรมดาและบุหรี่ไฟฟ้านะครับอันนี้อันนี้เน้นย้ำเลยนะครับว่าบุหรี่เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดเรื่องของเส้นเลือดอักเสบนะครับแล้วก็เวลาเส้นเลือดมันอักเสบเนี่ยมันก็จะเกิดอาการเหมือนที่ผมพูดครับคือท่อประปามันจะเริ่มตันครับ
ไฟฟ้า ครับผม ครับอ๋อ
แล้วบางทีวันดีคืนดีพักผ่อนน้อย
ครับ
นอนน้อยนะครับนะมันก็จะทำให้เกิดสิ่งที่ภาษาแพทย์เราจะเรียกว่า low flow คือว่ามันมีเรื่องของท่อประปาที่ไปเนี่ยมันเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะปั๊มน้ำมันมันมันเสียชั่วคราว
ครับ
มันบีบตัวได้ไม่แรงเพราะว่าเราพักผ่อนน้อยภูมิคุ้มกันต่ำมันพอมันไอ้ตรงเนี้ยท่อมันตีบลงแล้วด้วยนะแล้วพอเกิด
ครับ อือฮึ อือฮึ
low flow พวกเนี้ยบางครั้งเนี่ยมันก็จะเกิดอาการที่เหมือนเป็นสโตรกแต่แบบว่าเป็นแป๊บเดียวแล้วก็กลับมาเป็นปกติ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยทางการแพทย์เราเรียกว่า ที ไอ เอ หรือว่า Transient Ischemic
ครับ
Attack ก็คือ เป็นสโตรกเลยแต่ว่ามันเป็นแป๊บเดียวปุ๊บวูบซึ่งอันเนี้ยคนอายุ
อือฮึ
สามสิบ สี่สิบ ปีเป็นกันเยอะมากผู้ชายนะครับผมใช้คำนี้แล้วกันโดยเฉพาะคนที่ชอบสูบบุหรี่
ที ไอ เอ อาการมันจะเป็นยังไงครับคุณหมอ?
อาการเหมือนสโตรกเลยครับคุณจิตภานุคือแขนขาอ่อนแรง
ยังไงอ่อนแรง เออ
มีชาที่หน้าปากเบี้ยว แต่เป็นแป๊บเดียวครับเพราะว่าพวกนี้บางครั้งเนี่ยมันแยกกันยากก็คือว่ามันอาจจะไปโดนแค่เส้นเลือดเล็กๆที่ไปทำให้เกิดปัญหา
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าอย่างน้องต่างๆเนี่ยมันน่าจะไปโดนเส้นใหญ่
อ๋อ
คำว่าเส้นใหญ่ก็คือตัวรากคือมันมันน่าจะไม่ใช่รากแก้วนะมันน่าจะเป็นรากใหญ่เลยอ่ามันเป็นรากแก้วไม่ใช่เป็นรากฝอยอ่า
ครับ ครับ เออนึกออกครับ
นึกออกไหมครับ เส้นเลือดสมองก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะมีรากฝอยก็คือเป็นเล็กๆแล้วเดี๋ยวมันก็หายอ่าซึ่งพวกทาน
อืม
ที ไอ เอ หรือว่าพวกชอบสูบบุหรี่เนี่ย
ครับ
มันจะเป็นแบบนี้ได้ก็คือเป็นแป๊บเดียวแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย
เป็นอะไร
เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมปากเบี้ยววะเอออะไรเงี้ยเออ
<chuckles> ครับ
โอ้จริงๆถ้าเกิดเราเป็นเองอ่ะคุณกิตมนุลองคิดดูดิอยู่ดี
เออ ครับ
เฮ้ยทำไมเป็นปากเบี้ยววะ
ปากเบี้ยว เออทำทำไมยกทำไมยกแขนไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
เฮ้ยเฮ้ยกลับมาเป็นปกติแล้ว เออ
อืมอืมอืม
แล้วเป็นสักประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งก็กลับมาเป็นปกติเนี่ยโอ้โหอันนี้เป็นสัญญาณเตือนแล้วครับว่า
ใช่
มันเคาะประตูแล้วรอบหน้านะไม่ไม่เอาไว้แล้วนะมันไม่เอาเราไว้แล้วนะ
ฮะ อ้าว
รอบหน้านี่
สมมติ
อัมพฤกษ์อัมพาตเลย
สมมติเตือนมาอย่างนี้แล้วอ่ะสมมติใครเป็นนะที่แบบมีอาการเตือนมาแบบเอออ่ะเริ่มที่จะแบบแบบหมดแรงหรือว่าหน้ามืดแบบอะไรอย่างเงี้ยสโตรกอะที่เป็นสัญญาณเตือนกันเนี่ยแล้วเราควรจะต้องทำยังไงฮะในการที่จะไม่ให้มันเป็นแบบเอออันใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะ
อ่าโอเค เพราะฉะนั้นพอเราเกิดจากการแบบนี้ปุ๊บเนี่ยสุดท้ายครับกลับมาเหมือนเดิมเลยวิธีการดูแลหลอดเลือดให้ดีเนี่ย
ครับ
จริงๆก็ต้องรู้แหละว่ามันเกิดจากหลายสาเหตุนะครับ
ครับ
สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงได้นะหนึ่งเรื่องของสูบบุหรี่อันนี้ชัดเจนนะครับ
ก็เลิกสูบบุหรี่อ่า
เรื่องสูบบุหรี่นะเรื่องของแอลกอฮอล์นะครับอันนี้เลิกได้เลิกยิ่งดี
ครับ ครับ ครับ
อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับอบายมุขสองก็คือเรื่องของการเลือกกินผมผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยเวลากินเนี่ยเราควรจะต้องเลือกกินอาหารเนี่ยมันจะมีอยู่สามแบบหลักๆก็คือหนึ่งการกินไขมันก็อย่าไปกินไขมันที่เรียกว่าทรานแฟตใช่ไหมครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยละเอ่อองค์การอาหารและยาของประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ให้ใช้ละก็คือพวกครีมเทียมหรือว่าพวกอะไรที่มันเป็นพวกเนยเทียมอะไรพวกเนี้ยเพราะว่ามันจะทำให้เกิดเรื่องของเส้นเลือดอักเสบแล้วก็ไขมันอุดตันได้เยอะ
ครับ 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 อืม ครับ
สองก็คือกลุ่มคาร์โบไฮเดรตก็อย่าไปกินพวกของทอดแปรรูปแป้งต่างๆนานาเยอะนะครับ
ครับ
ให้เลือกกินแค่พวกข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่อะไรพวกนี้ที่มันดีนะครับนะหรือว่าโปรตีนเองก็ตามก็อย่าไปกินพวกที่มันแปรรูปเนื้อแดงที่มันแบบมันดูแบบไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ถึงจะช่วยได้ก็คือปรับทั้งเรื่องของหนึ่งหลีกเลี่ยงอบายมุขสองเลือกกินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะครับสามนอนพักผ่อนให้เยอะเพียงพอออกกำลังกายมากขึ้นลดความเครียดก็จะวนเวียนอยู่แค่นี้แหละครับมันถึงจะดีขึ้นอืม
ครับ อืม อืม ครับ ครับ อื มครับครับครับก็เรื่องอาหารการกินเรื่องการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ออกกำลังกายอากาศด้วยไหมคุณหมอคือให้มันครบอเลย
ครับ โอ้โห
<laughs> อาหารอากาศออกกำลังกายอย่างนี้นะ
อ่ะโอเค อากาศรวมไปถึงยังเหลืออีกอันหนึ่งก็คืออุจจาระก็คือขับถ่ายให้มันดีครับนะอ่าโอเคชีวิตก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อ่าอ่าครับอืม ครับผมครับเอ่อคุณหมอพอจะมีตัวเลขไหมว่าปัจจุบันนี้แบบเออเป็นสโตรกกันเยอะไหมอะครับในประเทศไทยมันมากน้อยแค่ไหนเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
จริงๆตัวเลขตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยมันจะไม่มีการรวบรวมแบบชัดเจนนะครับว่าจำนวนผู้ป่วยที่เป็นสโตรกเนี่ยมีเยอะมากน้อยแค่ไหน
ครับ ครับ
แต่ว่าเชื่อว่าทุกวันผมยกตัวอย่างเช่นเอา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 แค่ในจังหวัดของผมที่ผมอยู่ที่โคราชแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
ในโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเนี่ยเรามีเฉลี่ยนะครับวันหนึ่งเนี่ยประมาณยี่เกือบยี่สิบสิบถึงสิบห้ารายทุกวัน
ครับ หา
นะครับเออ
จริงเหรอคุณหมอ
ใช่เฉพาะในโรงพยาบาลเรานะครับยังไม่รวมถึง
สิบถึงสิบห้ารายคือคือเป็นเป็นผู้ป่วยที่แบบเฮ้ยพอสโตรกปุ๊บก็หามาส่งคุณหมอโรงพยาบาลเลยอย่างเงี้ยวันหนึ่งสิบยี่สิบสิบสิบห้ารายเลยใช่ไหมสิบสิบห้าราย
ใช่ นี่เฉพาะนี่เฉพาะแอเรียที่เราดูแลนะครับ
ใช่ครับ
ผมใช้ว่าในเฉพาะแอเรียอำเภอเมืองที่เราดูแลและจริงๆเราก็มีโรงพยาบาลที่ช่วยอยู่ด้วย
โคราช โอ้ครับ
คือ คือผมเลยบอกไงครับว่าคือว่าอาการพวกนี้ มันเป็นกันเยอะมากขึ้นเพราะว่าหนึ่งคือไม่ว่าจะเป็นคนอายุน้อยโอเคที่เราพูดถึงลิ่มเลือดไปแล้ว
ครับผมครับ ครับ ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือโรคเรื้อรังที่เป็นผมเคยพูดอ่ะคือเบาหวานไขมันความดันพวกนี้นะไอ้พวกนี้เนี่ยเป็นตัวอันตรายที่ทำให้เกิดเรื่องของสโตรกตามมาเพราะว่ามันเป็นโรคคือโรคอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเส้นเลือดเนี่ยคุณเกียรติมนุษย์แล้วทุกท่านผู้ชมเนี่ยต้องจำไว้เลยว่ามันมีแค่นี้แหละเบาหวานไขมันความดัน
ครับ ครับ อือฮึ
เพราะว่าไอ้พวกนี้มันอยู่ในเส้นเลือดแล้วมันก็ทำให้เส้นเลือดเราพัง
ครับ
ก็คือว่ามันก็คือเหมือนเวลาเราเรามีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรท่อดักไขมันถังดักไขมันที่บ้านไม่ว่ายังไงก็ตามมันก็มีฮะวันดีคืนดีที่เราล้างจานไปแล้วก็ท่อมันตัน
ครับ ครับ
ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่อมันตันอันนี้เราก็อ่ะเอางูดินเอาอะไรไปทะลวงมันก็ดีขึ้นได้
อือฮึ
หรือเอาพวกนี้ไปทำละลายออกมันมันก็ดีขึ้นได้แต่ร่างกายมันไม่ใช่อย่างนั้นไง
ครับ อ๋อ
นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เกิดจากการที่เราดูแลตัวเองไม่ดีนี่แหละมันเลยเป็นแบบนั้นให้คิดถึงเรื่องของการที่ท่อล้างท่อประปาที่บ้านตัน
นึกออกครับ อืม ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่อประปาที่บ้านตันเนี่ยเราก็หาสาเหตุแหละว่าหนึ่งมันตันจากคราบหินคราบไขมันไหมกับอีกอันหนึ่งคือใครทิ้งผ้าคีริ้วไปแล้วไปอุดไปตันอะไรมันก็มีแค่นี้แหละครับ
<chuckles> ครับ ใช่ ๆ อืม นะครับ เอ่อ มีคำถามอยู่คำถามหนึ่งครับผม หมอเจตว่าเอาแล้วคนที่แบบ เอ่อ ทานยา เอ่อ ลดไขมันอย่างนี้เป็นประจำนี่มันลดความเสี่ยงลงไปได้ไหมครับ
การการทานยาลดไขมันเนี่ยผมต้องบอกงี้ครับคือเวลาเราทานยาลดไขมันเนี่ยมันลดการสร้างไขมัน
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นว่ามันลดการสร้างไขมันเพราะพวกเนี้ยมันไปลดการสร้างไขมันแต่เวลาเรามีไขมันที่อยู่ในร่างกายเนี่ยมันจะเป็นไขมันที่เรียกว่าไขมันเลว
ครับ
ซึ่งตัวเนี้ยเราเคยได้ยินอยู่แล้วแหละมันก็จะมีไขมันดีไขมันเลว
ครับ
ซึ่งไขมันเลวเนี่ยมันจะเข้าไปแทรกตามหลอดเลือดครับตามผนังหลอดเลือด
ครับ
แล้วทำให้เกิดการฉีกขาดแล้วอาจจะทำให้เกิดเรื่องของรอยนูนขึ้นมา
อือฮึ ครับ
ทำให้เกิดการเกาะไปเรื่อยๆเกาะไปเรื่อยๆแล้วก็เกิดเป็นคราบที่มันเพิ่มไปเรื่อยๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการกินยาลดไขมันมันช่วยลดการสร้างไขมันใหม่แต่มันไม่ได้ช่วยลดการที่ไขมันอ่ะมันมาเกาะแล้วเกิดปัญหาครับ
อือฮึ อ๋อ ครับผม อืมอืมอืมครับ
อืม
ก็ ก็เห็นผมเห็นหลายคนน่ะ อย่างผู้สูงอายุบางทีคุณหมอเขาก็จ่ายยามาให้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมแบบนั้นนะครับ ก็ ก็ลดการสร้างไขมันใหม่ แต่ว่าไอ้ไขมันเก่านี่ก็มีโอกาสที่จะเป็นได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องหมั่นหมั่นสังเกตอาการนะฮะของตัวเราเองด้วยนะครับผมนะฮะ
ถูกต้อง ใช่ครับใช่ครับ
ครับเอ่อ เรื่องของน้องตังๆ หรือว่าแบบกรณีเคสที่คุณหมอดูแลมาอย่างนี้ก่อน คุณหมอมีอะไรอยากจะแบบฝากกันไหมกับ กับ เอ่อ ประชาชนหรือว่าใครก็ตามที่อาจจะเห็นใครก็ตามที่มีปัญหาเนี่ยแบบสโตรกบางทีผมเห็นบางคนนะแบบฟุบไปเลยกับตาอะไรเงี้ย แล้วก็
อ่า
โรงพยาบาลไปก็ไม่ทันอะไรเงี้ย ก็ ก็มีโอกาสแบบเสียชีวิตเหมือนกัน ควรจะต้องแบบทำยังไงดีแบบอย่างเช่นเรื่องการปฐมพยาบาลหรือว่าการจะช่วยเหลือเบื้องต้นอะไรเงี้ยคุณหมอเชิญนะ
โอเค โอเคครับ
ครับ
จริงๆแล้วถ้าเกิดผมก็ฝากในเรื่องของการดูแลเด็กคืออย่างที่ผมพูดเสมอครับคือมันมี Golden Period คืออยู่แค่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้นแหละ
ครับ
ถ้าคุณมีอาการ คือบางคนเนี่ยที่ผมรู้จักมาเนี่ยก็คือว่าเฮ้ยไม่มีอะไรมั้งแค่เดินเซ
อือฮึ
เฮ้ยไม่มีอะไรมั้งแค่แขนอ่อนแรงมือชา บางทีเนี่ยผมแค่เลยจะบอกกับทุกคนว่าบางครั้งเนี่ย กลัวมากกว่าไม่กลัวเนี่ยน่าจะดีกว่า เพราะบางครั้งเนี่ยคือเราคงเคยเห็นหลายๆคนที่แบบว่าเอ้าไม่มีอะไรนี่หว่าเดี๋ยวนอนพักสักหน่อยวะมันมึนๆเดี๋ยวนอนพักสักหน่อย
ครับ เออ ครับ
เดี๋ยวก็ดีปรากฏตื่นมาโอ้โห มันเลย golden period ไปแล้วเพราะว่าตอนเช้าตื่นมานอนไป
อ้อ
สี่ห้า ชั่วโมง
ครับ ครับ
แล้วพออย่างเงี้ยไปจะไปฉีดยาละลายริ่มเลือดมันก็ไม่เกิดประโยชน์ละมันจะเป็นโทษมากกว่า
ครับ ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกทุกคนเลยคือท่องไว้ให้ดีๆครับ
อืม
B fast balance ก็คือการเซ E คือ
ครับ
eye ก็คือดูว่าตาเบลอไม่เบลอ
ครับ
F คือ face หน้าเบี้ยวปากเบี้ยวปากตกมุมปากตก
ครับ
A คือ arm แขนขาอ่อนแรงรวมไปถึงชา S คือ speech พูดไม่ชัด
สปีดครับ
พูดไม่ออกพูดไม่รู้เรื่อง
ครับ
พวกนี้ครับมีเวลา สามถึงสี่ ชั่วโมง
อื
รีบมาโรงพยาบาลครับไม่งั้นคุณอาจจะ
ม
ไม่กลับมาแล้วก็ได้
แสดงว่าคนที่มีความเสี่ยงหรือว่าเห็นเพื่อนเป็นแบบนี้ก็ต้อง อย่างเดียวเลยคือรีบพาไปหาคุณหมออย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับหนึ่งหกหกเก้านี่คือเบอร์ฉุกเฉินของประเทศไทยนะครับ
อืม ครับ ครับผม
หนึ่งหกหกเก้าถ้ารอได้ต้องถ้ารอถ้ารอไม่ไหว
อือฮึ
มาเองมาได้เลยครับ
อ่า นะครับ คือจะไปแบบผายปอด จะไปแบบเรียกว่าอะไร เปิดพัดลมใส่
อ๋อซี พี อาร์ไม่ช่วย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 เสียเวลาเสียเวลา
อะไรอย่างนี้ไม่ช่วยไม่ช่วยนะครับผม มีมีมีอันนึงรู้สึกว่า เอ่อ เรียกว่าอาเจียนพุ่งด้วย พวกพวกพุ่งด้วยอะไรอย่างนี้มัน เกี่ยว
คือพวกพวกนี้ถ้าเกิดเวลาอ้วกพุ่งเนี่ย <coughs> ส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นในกรณีที่มีเรื่องของเลือดออกในสมองครับที่เขาเรียกว่าเป็นสัญญาณของการที่มีแรงดันในสมองเพิ่มขึ้นเยอะก็คืออาจจะมีอาเจียนมีอ้วกพุ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเนี้ยเหมือนการปวดหัวปวดตาตาผ้าแล้วอ้วกพุ่งอะไรพวกนี้นะครับยังไงก็ตามเนี่ยอาการหรือว่าข้อมูลพวกนี้ต้องรีบบอกแพทย์หรือว่าบอกทีมฉุกเฉินให้เรียบร้อย
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ
ว่าเราอาจจะสงสัยเป็นเส้นเลือดสมองต้องสงสัยเป็นสโตรกสโตรกเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ซึ่งคำนี้ผมเชื่อว่าตอนนี้ประชาชนน่าจะต้องรู้จักมันแล้วก็มีความรู้กับมันมากขึ้นครับผม
ครับผม อ่ะ ใครสนใจนะฮะ อยากจะติดตาม เอ่อ ข้อมูลดีๆนะฮะ จากหมอเจตเนี่ยเข้าไปดูได้ในเพจนะครับ คุณหมอ นะครับอ่ะเพจเพจหมอเจตนะ
ได้เลยครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอแนะนำให้คุณผู้ฟังไปกดติดตามกันหน่อยนะครับ
ครับผม
ตอนนี้มีคนตามอยู่สี่แสน
ครับผม
สี่แสนหก นะฮะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
แล้วก็แล้วก็มีภาพหมอเจตนิดห้าคน คนไหนตัวจริงครับผม คนหล่อ
จริงทุกคนครับ <laughs> เป็นวิวัฒนาการที่เราหายจากเบาหวานครับ
อันนี้ อันนี้ อันนี้แซว แซวหน้าปกเพจนะฮะ ของ ของคุณหมอเข้าไปดูได้นะครับ
ครับผม
มี มีคุณหมอเจตห้าคน
ครับ
แล้วก็ด็อกเตอร์เจตเลยนะครับ หมอเจตภาษาไทยนะครับ เข้าไปกดติดตามกันได้ วันนี้ขอบคุณมากโอกาสหน้าคงรบกวนคุณหมอใหม่นะครับผม
ครับผม ยินดีครับกิพานุครับขอบคุณมากครับ
ยินดีฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นะ ตอนนี้ทุ่มสามสิบเอ็ดนาทีนะฮะ พอดีผมก็เปิด เอ่อ ไปดูแล้วก็ติดตามนะครับ เพจของหมอเจตคุณผู้ฟังก็ไปดูกันได้นะ ตอนนี้นะครับผม เอ่อ คุณหมอก็จะมาเล่าเรื่อง เนี่ยแหละนะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับโรคภัยไข้เจ็บโรคต่างๆแบบนั้นแบบนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับก็เป็นอีกเพจหนึ่งนะผมว่าต้องต้องให้ทุกคนไปไปติดตามดูข้อมูลที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับเพื่อการแบบดูแลตัวเองด้วยเนาะหรือว่าเป็นกรณีเคสที่เป็นข่าว ว่ามีมีเหตุการณ์แบบนั้นแบบนี้นะอาการแบบนั้นแบบนี้อย่างเงี้ยนะครับแล้วแล้วมันมีความเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างซึ่งคุณหมอเนี่ยอธิบายชัดเจนมากนะก็จะได้ทำให้เกิดความเข้าใจแล้วเราก็ได้จะได้ดูแลตัวเองอย่างถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณผู้ฟังอ่ะขอบคุณคุณหมอเจตอีกครั้งหนึ่งนะครับนายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรจน์นะครับรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับอย่าลืมไปตามเพจของคุณหมอด้วยนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นึงก่อนกับ DJ อยากแชร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ
ดีเจอยากแชร์กับจิตรภณุภูมิฉัฏฐ์มงคล